คลิปนี้จริงๆแล้วผมตั้งใจจะลงใน Facebook นะครับผมเพจ iKONG นะครับผมไปติดตามกันได้นะแต่ว่า เนื่องจากสาเหตุที่ว่าผมลงไปแล้วโดนแบนนะครับผมซึ่งผมไม่เข้าใจว่าผมโดนแบนเพราะสาเหตุอะไรครับผมว่า Facebook มัน คือ ที่มันบอกว่าผมโดนแบนเนี่ยมันเป็นช่วงนาทีที่ 11.55 ถึง 12.505 นะครับผมที่มันบอกซึ่งมันไม่มีอะไรเลยนะครับผมเช็คดูแล้วมันไม่มีอะไรจริงๆนะผมก็ไม่เข้าใจว่ามันแบนด้วยอะไรแล้วผมไอชื่อที่แบนนี่ก็ แปลกๆนะผมใครรู้ช่วยบอกผมทีนะแต่โดยส่วนตัวนะผมคิดว่า Facebook มันนะผมก็ไปติดตามเพจ iKONG กันได้นะผมแล้วคลิปนี้มาลงใน YouTube นะครับผมก็ enjoy กับคลิปครับผมขอให้สนุกครับผม ไปแล้ว บอกเลยว่าเรามันคู่หูมหาประลัยเพื่อนรัก หาก่อนเลย
จะรีบหรืออะไร
ไม่อยากรู้ว่า
อะไร
มึงลองกด spacebar ดิ
คือ มึงอย่าฆ่ากูนะ
นี่มายืนตรงนี้กด shift ดิกด shift ดิ
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็ double kill อีกอ่ะกู
กด shift ดิ
เฮ้ยทำอะไรกัน
รู้แล้ว
กูตดตู้นะกูตดตู้นะทำเหี้ยอะไรกันกูตดนะ
วิญญาณได้กูวิญญาณได้กู
อ๋อ
อย่ามายุ่งกับกูกูจะไปหาที่หลบ
ตดตู้นะกูตดตู้นะ
นัดเป็นคนดี
ใช่เหรอ
เฮ้ย
ผมมาแล้ว
double kill ทำไง
ผมมาแล้ว
มึงหรือเปล่าที่ double kill
เอ้ยจะรู้ได้ไงว่าเราเป็นเราเป็นอะไร
ปิ๊กจะมุดท่อปิ๊กจะมุดท่อปิ๊กจะมุดท่อ
ใช่เหรอมันเป็นช่างไฟฟ้าเปล่าคิดมาก
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと
เฮ้ย
ไม่ทำตรงเนี้ย
คือ
ไม่มีอะไรทำอ่ะ
อ๋อ ตายซะ
ว้าย
เฮ้ยมันอาจจะมุดท่อขึ้นมากระโดดแล้วก็มาฆ่าเราก็ได้นะ
ตดนะมันทำอะไรอ่ะ เฮ้ย
ไม่มันอาจจะ
เฮ้ย
สองห้องเมื่อกี้วิวสอง
อ้าว
อะไรอ่ะ
เจออยู่ที่หอประชุม
อยู่ตรงท่อเลยอ่ะใช่ปะ
เป็นหรือเปล่า
ใครนะ
กูว่ากล้อง
เดินสวนออกมาไม่ใช่หรอ
เออกล้อง
ใช่กูเดินสวนออกมาแต่กูไม่เห็น
เพราะว่ากูปิ๊งกอยอ่ะโดนลงควันอยู่ห้องข้างบนสุด
อะไรนะใครบ้างนะ
มันมีห้องลมควันด้วยเหรอ
กูปิ๊งกอยไม่รู้ใคร
วินว่าไงวินว่าไงวิน
ใครเป็นวิศวกร
ใครอยู่ข้างบนนะใครอยู่ข้างบนนะขอใหม่ดิ
ใครอยู่ข้างบน
กู
มีกูมีกอยมีปิง
อ่า
แต่ว่ามันเป็นห้องที่มันมีบ่อน้ำ
กูไม่ใช่ละหนึ่งเพราะกูเป็นคน เขาเรียกอะไรคนสัมผัสวิญญาณ
กูอ่ะทำ
กูสติ๊กกับแอลกับวินอยู่
น้ำร้อนอ่ะ
ใช่
กูทำ quest แบบ
เอาใครก่อนดีวินเอาใครก่อนดี
ของกูอ่ะทำ
ทำไมมึงเป็นอะไรกันมึงรู้ได้ไงมึงเป็นอะไรกัน
ฮะ
มึงเป็นอะไรกัน
เมื่อกี้กูอยู่ด้วยกันเลยสามคน
กูวิ่งไงตีตลอดไอ้ตีอย่าไปฆ่าแค่ได้สองคนอ่ะ
แอลก็ยังไม่ได้ฆ่าใครเหมือนกันเพราะกูเดินกับแอล
ไม่ใช่กูแน่ๆอ่ะแล้วก็ไม่ใช่
เดี๋ยว
ด้วย
เดี๋ยวเนี่ยศพมัน double kill เหรอ
ใช่
double kill อะไรตอนนั้นเจอแก้วคนเดียว ผมเจอแก้วคนเดียว
แล้วมันคือสองตัว
มึงหรือว่าแอลกับตีเป็น
เอากูเป็นอาวินกูจะฆ่าได้ไง
เดินก็อยู่สามคนเพื่อน
กูเดินอยู่สามคน
แล้วกูเดินสามคนแล้วมึงจะสงสัยกูทำไม
รู้ว่า quest คืออะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรทำก็ตายได้ไอ้เชี่ยอย่านะตดใส่นะ
วินอยู่ด้วย วิน
ไอวินมึงเป็นอะไรนะมึงสะกดวิญญาณได้ใช่ไหมมึงเช็ควิญญาณ
iKONG อย่า
กูถามกูสงสัย
อย่า
กูตดใส่วะใครทำอะไรอ่ะอย่านะอย่านะอย่าทะลึ่ง
ไอวินไอ้นัทโดดท่อ
มึงก็พูดดิ
ไอ้นัทโดดท่อ
มึงก็
ไอ้นัทโดดท่อ
พูดดิ
สองที่สอง
ไอ้นัทโดดท่อ
ไอ้นัทโดดท่อไอ้นัทเป็นวิศวกรเปล่า
ไหนไหนอะ
ไม่วิศวกรคือกู
ใช่เหรอ
ไหน
ใช่จริงๆกู
ไหนโดดท่อโชว์ดิปิ๊งโดดท่อโชว์ดิ
ไหนท่ออยู่ไหนวะ
ไปปิ๊งโชว์ความสามารถ
เอาไหนไหนปิ๊งไหนปิ๊งไหนดูดิ
ไหนดูดิไหนดูดิ
เอาชิบหายแล้ว
แล้วโดนขัง
กล้องยา
อะไรอยู่กันตั้งเยอะตั้งเยอะไปปิ๊งโชว์โดดท่อดิปิ๊ง
ท่อได้อะ
วิญญาณตามกูสองคน
ไอ้ปิ๊งโชว์โดดท่อดิ
วิญญาณตามเรา
วินเราก่อน
ไหนปิ๊งทำไมมึงโดดท่อได้อะ
ปิ๊งก็เป็นวิศวกร
ปิ๊งทำไมมึงโดดท่อได้บอกกูหน่อย
มันเป็นมาริโอ
คืออะไรหรอ
มาริโออ่ะไม่เคยเล่นเหรอ
กูเป็นห่านที่โดดท่อได้อะ
เนี่ยโจ
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้ปิ๊งโดดท่อไอ้หลูไอ้ปิ๊งโดดท่อ
วินมึงว่าไงเมื่อกี้มึงโดดใคร
เมื่อกี้อยู่คนเดียว
ไอ้ปิ๊งโดดท่อแต่หน้าตากู
กูกำลังบอกเลย
กูก็ยินเสียงพึ่งคุยแล้วกูก็เห็นตัวสีฟ้าๆเดินมาแล้วก็เดินกลับไปแล้วก็เจอ
ไอ้นัทไอ้นัทโดดไอ้นัท
ไอ้ปิ๊งโดดท่อ
หนึ่งรอบ
แต่ปิ๊งตาย
นัดหมดนัด
ไอ้พี่ชั่วพี่นี่หาโดดท่อไอ้โดดตาย
หมดนัด
โดดท่อเจอนะนั้นฝาด ไอ้เหี้ย
ก็เหลืออีกตัวเปล่าวะ
ไอ้กอยมึงแน่เลยมึงซื้อใจกู
กูเปล่า
เฮ้ยกล้อง
อะไร
กล้องเป็นแน่เลย
มึงใส่ความกู
เป็นแน่เลย
กลัว
กล้องอย่า
วินแล้วไม่กูตดอัดแล้วดี
กล้อง
ๆตด
คุณลุงโอ้ยเหี้ยอย่า
เอ้ยจะฆ่ามึงบ้าเปล่าไอ้เหี้ย กูเองอะ คืออะไรวะอันเนี้ย อ๋อปิดไฟ ไหนกันวะ เอ้ยกลับดิ
เอาผิด
มึงเราขึ้นหรือเราลงเราก็มาเจอกันอยู่ดี
กูเห็นพวกมึงอยู่กัน3ตัว แล้วกูก็เดินออกมากูเห็นอยู่ว่ามึงอยู่กัน3ตัวอยู่ตรงที่ซ่อมไฟแล้วกูก็แบบมึงแก้กันแล้วกูเลยเดินออกมาเจอศพไอ้วิน
มึงแต่เราอยู่กันตีกูเจอมึงตั้งแต่
อยู่กัน3คนตั้งแต่แรกเลยนะเว้ย
ไม่รู้กูเห็นว่ามึง3ตัวก็เลยเดินออกมา
อ๋อกอยว่าไง กอยเป็นคนมาคนสุดท้ายกอยคนฆ่านาวีหรือเปล่า
ไม่รู้ เปล่านะกูยังไม่เจอนาวีเลย
ศพอยู่ไหนกล้องศพอยู่ไหน
ผมก็เปล่านะ ใช่
ศพอยู่ไหน
ใช่พวกคุณหรือเปล่า
กล้องศพอยู่ตรงไหน
อ่องหรือเปล่า
ศพอยู่ตรงผมเดินมาเจอพวกคุณใช่ไหมผมก็ขึ้นไปข้างบนแล้วออกมาทางขวาเจอศพไอ้วินนอนอยู่
ศพอยู่ไหน
แล้วมีท่อด้วยห้องนั้นอะ
อ๋อ
ทางขวา
เอาไงดีเอลเอาใครดี
อะไรอะแกไม่เชื่อเราโอ้โห กูไม่น่าเชื่อ
กอยมึงมาจากทางไหนนะกอย
กอยมาจากข้าง
คือกูอะ
คุณคิดดูนะถ้าผม
บนขวา
impostor อะผมไม่โหวตแล้วก็เก็บไว้หนึ่งคน
แล้วกูก็มาออกห้องเดียว
แล้วก็ไปฆ่าไอ้พวกคุณ stick กันอยู่3คนอะผมไม่ฆ่าคนหนึ่งผมชนะแล้วเอ้ย ชนะวะ
นั่นสินะกูว่าแพ้ไปไม่เป็นไรหรอก
ก็ดูเอา ไอ้เหี้ย2-2
เออ
เชี่ย
อ๋อโหวตไปหนึ่งยังดีกว่าอีกไอ้เหี้ยตัดไปคนหนึ่งอะ
ไปนะ
สวยแล้ว กูเนี่ยสวยแล้วใช่โดนแม่งตัด
ต้องอย่างตัวเราจะได้
สวัสดีครับ เชื่อไฟแม่งขยันดับจังวะ ทำไมไปแก้ไฟทางไหนอะ
เรียงเรียงเรียง
แก้ไงอ๋อ
กล้องเป็นปะเนี่ย น่ะ
เป็นหายกูเก้เนี่ย
เฮ้ยเอาแล้ว
เอาแล้วอยู่กันสี่ตัว quest จะเสร็จยังอ่ะ quest จะใกล้แก้หมดแล้วนี่
เสร็จแล้ว เราทำ quest เสร็จ
quest แก้หมดแล้วนี่
ใครอะแอลเป็นเปล่า
แพ้ไปไอ้เนี่ยเพื่อนรอนาน
กูว่ากด
ใช่หรือเปล่าตีกูก็ไม่แค้นอะไรมึงหรอก
ทำอะไรกูตดใส่นะ
เออ นายไม่ด้วยกล้องหยุดหยุดหยุด
อยู่ไหน
มึงมันโหวตที่
เหลือ quest อันนึงเนี่ยใครอม quest ไปทำ
กูหลอกพวกมึง
ไปทำ quest อยู่ไหนไปทำ เอา
อ้าว
ไอตีตาย
กูกอยกอย
ใครอยู่กับตีล่าสุด
กูรู้แล้ว แหม
แอลอยู่
ไม่มีอะไรเพื่อน
ใครอยู่กับตีล่าสุด
แอลมาจากซ้ายใช่ไหมอ้อมมาเพื่อที่จะมากดแล้ว เพราะว่าคิดว่ากอยเป็นและทีเนี้ยตีก็เดินสวนขึ้นไปแบบสวนกูไปอ่ะ แล้ว ทีนี้ กูไม่ได้กด
เฮ้ยมึงต้องโหวตแล้วมึงต้องโหวตต้อง
แล้วใครอยู่กับตีล่าสุด สรุป
กอย กอย
ชัวร์
กูเหรอ ชัวร์เออชัวร์
หัว เอ้า
เออ จบสักทีฮัลโหล อ๋อ ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
กอยชนะเหรอ
MVP อะน้องๆ เอ้า ไอ้เหี้ย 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 โอ้กูถามจริง กูทำมาโอ้โห กูทำมาทุกอย่างไอ้เหี้ย
แอลเป็นเหรอแอลเป็น
กูทำมาทุกอย่างไอ้เหี้ยกูเบรกมาแบบโอ้โห
เดี๋ยว
สลาดได้กับตา
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยบทโคตรเหี้ย ไอ้เหี้ย
แอล
ก็ยังไง
เมื่อกี้แอลได้โหวตกองมาไอตอนเหลือตอนเหลือสี่คนอ่ะ
ไอ้เหี้ยจังไรมากเพื่อน